ยกโซนไปขยายโซนยกห้าสิบหกเจ็ดทั้งหมดน้ำมันแต่หมดห้าหมด ยกโซนห้า
อ่าโอเคนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องทำการเรื่องของ training เรื่องของทฤษฎีก่อนเนาะนะครับเพื่อให้เข้าใจระเบียบหลักการและวิธีการนะครับหลังจากนั้นหน้างานเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มๆและกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะใช้ประมาณถึง ห้า คน หนึ่ง คนเนี่ยนะครับหนึ่งท่านจะต้องเก็บค่าขนาดทางนะครับก็คือใช้ Tech Gauge Measurement Tool วัดค่าขนาดทาง แล้วก็ค่ามิติตามขวางของทางนะครับนะหนึ่งท่านแล้วนะแล้วก็อีก สองท่านเนี่ยเป็นคนดึงเอ็นไม้งามดึงเอ็นนะครับ
สามสิบสี่ ไปต่อ
นี้หนูได้รับหน้าที่ในการเป็นคนวัด track gauge ค่ะ ก็คือหาระดับตามยาวของราง แล้วก็ระดับขวางระดับระดับขวางของรางค่ะ เหนื่อยแต่ก็สนุกค่ะ การตรวจหาค่าความคลาดเคลื่อนค่ะ เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ในการซ่อมบำรุงรถไฟในอนาคตค่ะ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับรถไฟเยอะโดยเฉพาะการที่แบบไปปฏิบัติงานจริงอย่างเงี้ยค่ะได้ทำลงมือทำจริง ๆ ซึ่งมันแบบว่าแตกต่างจากการเรียนแบบทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติที่แผนกด้วยนิดหน่อยค่ะ การทำงานตากแดดก็อาจจะดูหนักสำหรับผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆมันเรียนได้ค่ะ คือมันไม่ได้หนักขนาดนั้นจบไปเราสามารถทำอย่างอื่นได้ที่ไม่ใช่การแบบไปทำงานตากแดดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผู้ควบคุมอะไรอย่างงี้ได้เช่นกันค่ะ
ถ้าพูดถึงระบบรางเนาะ Railway System นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม part หลักๆ คือมี Track Work Rolling Stock อาณัติสัญญาณก็คือ Signaling และเดินรถ ถ้าพูดถึงความน่าสนใจความได้เปรียบผมต้องพูดก่อนนี้นะครับว่าทุก part มีความสำคัญในการเดินรถไฟทั้งหมดเพราะรถไฟไม่เหมือนรถยนต์รถยนต์เนี่ยถ้ามีรถยนต์มีถนนแล้วก็มีก็ยังมีสัญญาณไฟใช่ไหมแต่รถไฟเนี่ยมันต้องใช้ทั้ง สาม ส่วน โยธาเครื่องกล อาณัติสัญญาณเดินรถมันต้องใช้หมดเลยทีนี้ถ้าจะบอกว่าสนใจให้ถามตัวเองก่อนว่าเราสนใจแบบไหนดีกว่า เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ทำงานได้อย่างถูกต้อง เพื่อจะได้ทำงานอย่างมีความสุข